สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายพร พาเบิ่งวิวงามๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ เอาวิวสวยๆมาให้เบิ่งพี่น้อง แถวนี้ก็คือเป็นโรงงานพี่น้อง โรงงานไม้แน่โรงงานไอ้พวกไอ้ไอ้หยังก็ พวกไอ้ไอ้ไม้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้สนามหญ้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดไปไว้ให้งัวกินแล้วพี่น้องหน้าหนาวกำลังเข้ามา โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูบรรยากาศมื้อนี้งามคักพี่น้อง เบิ่งพระอาทิตย์กำลังทรงกลดพี่น้องเห็นบ่ อันนี้คืออันหยังก็ ที่ยายพรว่าเขาคนนอนน่ะพี่น้อง คือรูปหน้าคนละกันหน้าเอิกบ่พี่น้องคือบ่ให้สังเกตเบิ่งเอาได้อค่ะเด้อ ยายพรก็เลยตั้งชื่อว่าเขาคนนอนเนาะพี่น้อง <laughs> ยายพรตั้งชื่อเอาละพี่น้อง กับเบิ่งภาพยามใดก็คือจังคนนอนกอดเอิกอยู่แม่พี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องยายพรมาพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง อันเข้าป่ากระทายเห็ดให้พี่น้องให้เบิ่งโลดเนาะค่ะเนาะมันจังค่อยบ่เสียเวลาพี่น้อง แฟนๆ เอฟ ซี ผู้บางคนเพิ่นก็บอกว่าเก็บโลดยายพรว่าซั่น เอาตามใจก็ว่า ก็สิบ่ถูกใจทุกคนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งมาพ้อกำลังเป็นตาฮักเลยพี่น้องดอกกำลังเป็นตาฮักพี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะเฮามาเก็บกันเลยค่ะ พี่น้องงามคักบ่ โอเคนะคะเนาะ เป็นไงงามๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้องงวยบ่ได้อะบัดนี้ อ้าว โอ้ยสิได้ปาดเอาพี่น้อง โอ้ยเสียดายเด้พวกนี้ อันถ้าเฮาโงยขึ้นมามันก็ได้เงาเพิ่นนำพี่น้องแต่เฮาปาดเฮาบ่ฮู้ว่า เพิ่นอยู่ตื้นอยู่ต่ำนะพี่น้องนะอันนี้เพิ่นดอกน้อยอยู่พี่น้องเบิ่ง เห็ดบานเบิดล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นเฒ่าดู อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วนะคะเนาะ โอ้ยงามๆพี่น้องนี่ เบิ่ง เฮามาโงยเอาซะก่อนพี่น้องแล้วค่อยตัดขาทีหลัง อืม แล้วยายพรตัดขาเห็ดกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งพี่น้อง ยายพรก็มาพ้อเห็ดอีกคือเก่าพี่น้อง เบิ่งโงยเอาเลยนะคะเนาะ โงยวางไว้ซะก่อนพี่น้อง โอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด <laughs> เบิ่งดินดินเพิ่นสิล้วนซุยพี่น้อง โอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่งนี่หักเลยพี่น้องหักเลย อันเพิ่นอยู่ใต้อันนั้นไหมพี่น้องเพิ่นอยู่ใต้อัน โอ้ยอันนี้ อันนี้คือสิเอาบ่ได้ละพี่น้องนี่ ยายพรปาดเบิ่งก่อนนะคะเนาะว่าสิเอาได้บ่ โอ้ยเละพี่น้อง เบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งสวยๆงามๆพี่น้องดู พี่น้องเบิ่งปลาหกบ่พี่น้องหกหกได้ปลายายพรกับมนมา โอ้ยเบิ่งเบิ่งอัน อันสเน็คเคกินเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเนี่ย พี่น้องเฮามาโงยเงาในเงางามๆเนี่ยเบิ่งดูเบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งดูตันๆเลย โอ้ยสะอ่อนนะพี่น้องนะเบิ่งนี่ อันนี้ถอนให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะเนาะ แล้วยายพรสิตัดขาที่หลังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ให้เบิ่ง เห็ดงามๆพี่น้องมึงเนี่ยเบิ่ง อ่อนๆพี่น้องมึงเด้อ พี่น้อง เบิ่งนี่ มื้อก่อนนี่พี่น้องข้อยเก็บไปให้คนจีนเพิ่นเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่า ยายพรเก็บมาให้อีกแหน่เด้อว่าซั่นโอ้ยก็แฮ่งแต่ดีใจละมีหมู่กินนำพี่น้องเอ้ย ยายพรสิได้เก็บไปฝากเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายพรก็ตัดขาเข้าถุงกันเด้อค่ะเด้อ เอาพี่น้อง ยายพรก็ มาพ้อเห็ดตามเดิมมันๆคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมาโงยกันเลย โงยเอาเนี่ยละพี่น้อง อันตัดมันอันนั้น อันอันถ้าสิมานั่งตัดน่ะนะยายพรซ่าเวลาพี่น้องซ่าหยังติ อันยายพรสิฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้องฟ้าวมาเก็บเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แล้วก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็สิขอโงยแล้วตัดตัดเอาเลยเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เบิ่งในมีแต่ปลาตำแย่พี่น้อง โอ้ยยายพร ถึกตำแย่ตอดละพี่น้องเลย ดีคือกันล่ะพี่น้องตำแย่ตอดเบิ่งในอันนี้เพิ่นยังน้อยๆอยู่เอาไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาดอกใหญ่ๆที่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องขาเพิ่น เบิ่งดู พี่น้องงามๆเลยแล้วยายพรจะมากองไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อนะ เบิ่งเพิ่นอยู่ใต้ อัน ต้องนั่งจ้องคักๆได้พี่น้องจังค่อยเห็นเห็ดถ้าเฮาบ่จ้องก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เพิ่นกำลังเกิดพี่น้องเพิ่นเอาไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วจุ่มหนึ่งเลยนะจุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้ยแนวเพิ่นสีดำพี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง กำลังเป็นตลาบแซ่บเลยมื้อนั้นยายพรไปลาบก็ติดใจพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ยมุมนั้นคือหกแต่พี่น้องนะยายพร พาไปมุมนั้นก่อนนะคะเนาะ ยายพรขามมาได้ละพี่น้อง มาเอามุมนี้ พี่น้องเด้อ อุ้ยอันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นน้อยเพิ่นเอาไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาจุ่มนี่พี่น้องเบิ่งงามคักบ่โอ้ยตำแย่กับพ่อตำแย่พี่น้องเลย เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเลย พาดโผดพ่องามคักงามแน่พี่น้อง เอางอยไว้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยว ยายพรสิไปหางอยให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เอาเนี่ยพี่น้องเงาหนึ่งมาเด้อ งามๆเลยพี่น้องเลย โอ้ยสวยสดงดงามพี่น้อง ไปพี่น้องยายพรพามาเบิ่งอันนี้เพิ่นบานแล้วได้พี่น้อง อยู่ข้างในพุ่นน่ะกอบักใหญ่งามๆเลยพี่น้อง ยายพรน่ะวางไว้นี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วางไว้นี่ก่อน ไปพี่น้องขอพาไปเบิ่ง หกกะหก พุ่นน่ะพี่น้องงามบ่โอ้ยบ่มันเฒ่าแล้วบ่เพิ่นเฒ่าแล้วตัวน่ะ เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งกลุ่มนี้พี่น้องสอนน้ำยายพรบ่ เอาค่าหักใหม่พี่น้องมึงดู พี่น้องเบิ่งงามๆมึงดู โอ้ยเอาไปหาเบิ่งอีกก่อนนะพี่น้อง ป้าดพี่น้องเบิ่งเห็ดหูหนูดอกนี่เด้อ โอ้ยฝนตกให้เพิ่นพี่น้องเฒ่าแล้ว อืมนี่พี่น้องหมู่นึงเบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ เห็นอีกแล้วนี่พี่น้องหมู่นึงเห็นบ่ โอ้ยโงยพี่น้องโงย นี่นะหมู่นึง ว้าวว้าวพี่น้องหลายเลยนี่เบิ่งดู นี่นะพี่น้องหมู่นึงเห็นบ่ เอาเพิ่นไว้ซะก่อนอันนี้มันหน่อยพวกพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเอาอันนี้อันใหญ่ๆนี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องงามๆ อยู่ไสแน่ล่ะพี่น้อง โอ้ยนี่พี่น้องหมู่หนึ่งมึงเด้อเนี่ย กำลังงามๆเลยพี่น้องมึงเด้อเนี่ย พุ่น อืมเพิ่นกำลังเกิดพี่น้องมึงดูหั่น โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายพรหาเบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดน้ำข่อยอลังการบ่พี่น้องเบิ่ง โพดพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบานเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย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 นี่แหละการันตีว่า ป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮามาเบิ่งเห็ดซอยกันพี่น้องมามา ยายพรพามาเก็บเห็ดพี่น้อง โอ้ยป่าตำแย่พี่น้องมึงดู เบิ่งมามาเก็บมุมนี้กันพี่น้อง ดอกใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องเอ้ยป่าตำแย่ เบิ่งว่าเพิ่นสิเอาได้บ่เนาะค่ะเนาะ โอ้เอาได้อยู่พี่น้อง อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วบ่เอาสิเรียกเอาแต่ สิเรียกเอาเป็นบางดอกด้วยค่ะเด้อ พี่น้อง เฮ็ดโพดพ่อว่ะพี่น้อง เบิ่ง พี่น้องมางอยเอา เอ้า โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนี่เฮ็ดพี่น้องงามๆอันนี้ดำอ้วนเตี้ยพี่น้อง เบิ่งเงานี่ดูพี่น้อง โอ้ เงานี่ไหมพี่น้องเด้อ ป๊าดพี่น้องงามค่ะบ่เงานี่งามค่ะ โอ้ยโพดพ่อนะพี่น้องเนาะ เดมือเข้าไปพี่น้องเดมือเข้าไป เบิ่ง เบิ่งกำลังเป็นตาหักซ้ำ อันนั้นอันนั้นเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องมันดูเพิ่นงามคักบ่ โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง อุ้ยว่าไปเบิ่งจุ่มพุ่นพี่น้องจุ่มพุ่นยังนุ่มๆอยู่ไปเบิ่งจุ่มพุ่น นี่นะพี่น้องจุ่มหนึ่งเห็นบ่ นี่นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องมาดูนี่พุ่นนะ พี่น้องขาตันๆเลยบัด เอา เบิ่งดูพี่น้องก่อนนี่ เป็นแต่เอาได้อยู่พี่น้อง โอ้ยังงามๆอยู่พี่น้องเลยนี่ อันนี้พอสิเก็บเอาพี่น้อง เดี๋ยวยายพรสิปาดขาที่หลังพี่น้อง ปาดพี่น้อง โพดพ่อครับบ่ โอ้ยพอดีละยายพรจะไปตากแดดพี่น้องไอ้บาที่ไหน เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเงาเพิ่นบ่เงาใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ เฮ็ดพี่น้องงามๆเลยนี่ เว้ยซ้ำนี่ก็สิเต็มถุงแล้วได้พี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ยโพดโพเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตำแย่กะตอดมือพี่น้องมึงนี่ขาใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้อง ตำแย่ตอดข่อยพี่น้องตำแย่ตอด โอ้ยตอดทั้งแขนทั้งมือพี่น้องเลย โอเคเนาะค่ะเนาะยายพรตัดผ้าถุงเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้องามคักงามแน่พี่น้อง พี่น้องยายพรก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเห็ดอีกรอบนะคะเนาะงามๆพี่น้องมึงเนี่ยอันนี้คือปล่อยเพิ่นไว้ในป่าเลยเด้อพี่น้อง เอาไว้เป็นเชื้อปีหน้าเนาะค่ะเนาะโอ้ยายพร ยายพรสิมาเอาไปอันปลูกอีกป่าหนึงอยู่พี่น้องย่านเพิ่น ย่านเพิ่นอันอันอันม้างป่าแล้วเฮาสิบ่ได้กินเด้พี่น้องยายพรสิมาเอาอัน อันเชื้อเห็ดไปปลูกอีกป่าหนึงอยู่พี่น้องมึงดูงามคักบ่ เบิ่งแหน่ความงามของเพิ่นพี่น้องมึงดู ป้าดโผดพ่อแล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย บ่อยากทำลายเพิ่นนะพี่น้องเนาะให้ให้เพิ่นให้เพิ่นร่วงโรยของเพิ่นเองเนาะค่ะเนาะโอ้ยงามค่ะพี่น้อง จะไปงัดเพิ่นดูหลายโอเคเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งยายพรไปเก็บเห็ดมาได้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องยายพรอัน อันนี้จุ่มๆยายพรสิลวกไว้ถ้าลาบพี่น้องลวกไว้ถ้าใส่ยำขนมจีนนำไว้ใส่แกงนำนะคะเนาะ อันอันนี้ยายพรสิสีกตากแดดพี่น้อง เบิ่ง อันนี้สิสีกตากแดดไว้เฮ็ดเห็ดสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเห็ดความงามของเพิ่นพี่น้อง <laughs> ยายพรเอาไว้ก่อนหนึ่งพี่น้องตาฮักบ่ งามคักงามแน่พี่น้องเห็ดดำหวานโพดพ่อ พี่น้องเอ้ย มาเฮามาอันสีกเห็ดไว้ถ้าใส่อันหยังก็เอาไว้ถ้าตากแดดพี่น้องโอ้ย นี่ล่ะพี่น้องยายพรไปเก็บเห็ดมาได้ก็มาเฮ็ดเห็ดสวรรค์ พอได้อันหมู่เพิ่นอยากก็เฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ยายพรเป็นคนมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินแบบบุฟเฟ่พี่น้อง <laughs> โอ้ยหากินแบบบุฟเฟ่หากินในป่าพี่น้องหากินในป่าหาเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยายพรก็ได้ ทั้งอันฟ้าวไปเก็บเห็ดพี่น้อง ฟ้าวไปเก็บเห็ดมาแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานตัวพี่น้องข่อยก็ได้อืมแต่มันคัก ยายพรก็ขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายพร ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องห้ำเบิ่งนำนะคะเนาะยายพรก็คิดฮอด ทุกๆท่านล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดไหมโพดพ่อหายพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้หิมะลงฝนตกพี่น้อง มื้อนี้หิมะลงฝนตกแล้ว เห็ดก็สิได้ บ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งเห็ดขาสีส้มอยู่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้มันไปทางป่าหนึ่งอีก มันอยู่คนละป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ป่าหนึ่งก็อันเห็ดขาสีส้มกับเห็ดมันปู อีกป่าหนึ่งก็เห็ดอันอันหยังก็ดำหวานพี่น้องไปคนละทางพู้นเด้ อันป่าเห็ดบ่แม่นอยู่หม้องเดียวกันเด้พี่น้อง <laughs> ถ้าไปเขาหนึ่งแล้วก็แล้วเขาหนึ่งพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยสะอ่อนเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะยายพรกะอันอันอันขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะเด้อนี่ล่ะยายพรไปเก็บเห็ดมาพี่น้องกะ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะสำหรับคนมักเห็ดก็สิว่าแซ่บดีพี่น้อง ถ้าพี่น้องเฮาบ่มักเห็ดก็สิก็สิว่าบ่แซ่บหั้นล่ะเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ ยายพรขอบคุณทุกๆท่านนะคะ